โอ้จีกดช้าทุกคนเขารอมึงหมดแล้วเนี่ย
พี่อะไรคนเดียวเลย
<laughs> วันนี้เน็กจังจะเล่นตัวอะไรดีนะ เน็กจัง อยากเล่น
ขอลองตัวอื่นบ้างแล้วกัน
เน็กจังเล่นตัวอะไรดี
พี่เอาขุยไปไล่ฟาดเหมือนเดิม
นี่นางเล่นนักกีวิทยา
ฮะ
นักกีวิทยา ให้ตายสิ เฮ้ย นี่มัน
อะไร
อุ้ยเปลี่ยนตัวไม่ทันเห็นนักคุยทั้งสองตัวอุตส่าห์ว่าจะเล่นเดอร์ตี้คุย
อุ้ย กด อัพเปลี่ยน perk ไม่ทัน
เออว่ะลืมไปเกมนี้ perk ด้วยดีกว่าไม่ได้เปลี่ยนเลย
<laughs>
perk ที่เกมจัดมาให้ เป็นยังไงหนอ
เปลี่ยนมาทางอ่ะฉันหลับ
ชรี
คลาสสิกไปก่อนนะ
ไม่มีปัญหาคลาสสิกก็ดูดีได้
พี่พูดเองนะคลาสสิกดูดีได้
ดูดีได้
ผมจะไม่โยนปืน skin ให้พี่หรอก
อะไรวะที่ คนละเกมไหมล่ะ
พี่ผมรื้อเก้าอี้ไม่ได้
อ่ะทำไมกดเลขหนึ่งแล้วแมลงไปยืนอยู่ตรงนั้น
ก็ถูกแล้วนี่พี่ต้องกดอีกทีเพื่อคุมแมลง
กดอีกทีเพื่อคุมแมลง อ๋อนี่คือเก็บ อย่าเข้ามานะคะ เฮ้ย
ฮะ
โดนตีแล้วหนึ่ง
มาดาม หมายถึงพี่ตีฮันน่ะเหรอ
กูเนี่ยโดนตีโอ้ แมลงไปไหนหมด อย่าขี่แมลง
พี่ต้องใช้คาถาแล้วเหล่าแมลงให้มารวมตัวกัน
จะก่อเป็นกำเนิดเฮ้ยเฮียอย่า
<chuckles> พี่ยังไล่ไม่เสร็จเลย
เฮ้ย โอ้ย เรียบร้อยอีฟี่ โอ้ย โอ้ย
แมลงไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่รู้กดยังไง
<chuckles> รอบที่แล้วพี่ก็มาลองอีก <laughs> ก็ไปคนแรก <chuckles>
ตอนนั้นยังไม่ได้ลองเลยเถอะ
ก็เนี่ยอันนี้ยังจะมาลองยังไม่ได้ลองเลยผมก็นับถือเขาไม่ได้ลองเหมือนกันแหละ
โอ้ เอาพี่ออกไป
ดีไม่เข้าห้องวีเพื่อนไปช่วยอยู่เนี่ย
ไม่มีใครมา ไม่มีใครผ่านมาทางนี้
วิ่งอยู่เต็ม
โอ้ย
สู้ๆนะพี่ชาย
ช่วยด้วย เฮลมี
ฮะไปไป
สวยสวย เฮ้ย อันนะ ไปแล้วฟู ดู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 
ไปทำมาผมเป็นสายปั่นเฉยเลย <laughs>
บินได้แล้ว แมลงจะคุ้มครองเธอ <laughs> ด้วยความเร็วขนาดนี้แมรี่ไม่น่าตามพี่ทัน
แมรี่อะไรพี่แมรี่จวน
ไม่ใช่ชื่อฮันนี่แหละ
ก็ชื่อไงแมรี่จวนไง
โอ้ย อันนะเดินทะลุกำแพงอันนะ คิดเหรอว่าจะ
สรุปเขาชื่อแมรี่หรือแอน
คิดจะตามฉันได้
หรือชื่อแอนนาพี่
ขี่กูใช้สมาธิอยู่
โอ้โหชวนพี่คุยพี่โอ้โหผมไม่คุยแล้ว
เออ ขี่อย่าพึ่งขี่ โอ้ย easy
ไม่คุยแล้ว ไม่คุยแล้ว
ไม่ยากไม่ยาก
วิ่งรอบหมู่บ้านเลยนี่หว่า
แน่นอน เรื่องโจไว้ใจพี่พี่บอกแล้ว
อืมอย่ามาทางนี้ก็พอ
ทางไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆทางเนี้ย
ทางไหนนะก็พูดสิ
ทางเนี้ย
ก็กูถามว่าทางไหน
ทางที่พี่มาเนี่ย ทางเนี้ย ทางเนี้ยเนี่ยทางเนี้ยเนี่ย
ทางไหน
ทางเนี้ย
เอาดีๆเอาดีๆ
<laughs> เนี่ยก็ผมอุตส่าห์ปิงแล้วพี่อะ
มันกดปิงอย่างนั้นยังไงอะ
กดปั่นเครื่องไง
แล้วเก็บอะไรยังไงวะ
ใส่กระเป๋าพี่
อันนี้คือกูทำอะไรอยู่
อ๋อแบบว่าไอ้ควงสวิงอะเหรอ
เออ
ถ้าควงสวิงมันควงแมลงไง ที่ใช้ WASD คุมได้ตอนกดอะ
โอ้
หันอยู่นี่หันอยู่ฝั่งตรงข้ามด้านซ้ายพี่
แมลงใกล้หมดแล้วนี่หว่า อุ้ยแต่ว่าพี่จุ๊กแมลงเอ้ยพี่จุ๊กเลยพี่จุ๊กผีทัน
พี่จุกแมลงทำไม พี่จะไปจุกแมลงทำไม
มันน่าอุ้ยกระโดดแล้วมันมี น้ำผึ้งติดด้วยนี่วะโคตรตึง มาช่วยแล้ว ขอผลงานปั่นบ้างไม่มีเลย อ้าวชนะแล้ว
เอา
เฮ้ย หน้านี้กูโต
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากปั่นไฟ <laughs> กำลังจะเดินไปมองหน้าหันหาหันไม่เจอ กดออกเลย
เน็กจังเก่ง